สำหรับเกิดเป็นคนนะครับ ชีวิตหน้าฝนคนหน้าแล้งนะครับ บางครั้งนะครับ เกิดเป็นคนเพิ่นว่า อู้ เกิดเป็นคนนี่มันลำบากปะนะ เอา คันลำบากก็เลือกเกิดบ่ได้เพิ่นว่า บ่อยากเกิดก็บ่ได้ครับ จักเป็นหยังบ่หยังล่ะครับ มันนั่งพอรอออกมาโลด คันเกิดมาแล้วนี่ก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปครับ เอามาเว้าถึงเรื่องฟ้าเรื่องฝนจักหน่อยครับ เอาเรื่องฝนเนี่ย ผมบอกแล้วบ่เชื่อผม บั้งไฟแต่ละปีจุดได้จุดดีครับ บางบ้านบ่ทันได้เซาจุดอยู่เลยครับ จุดเอิ้นพญาแถนพะนะครับว่า เอาฝนมาให้แหน่พะนะ ตะโกนเอิ้นบอก จุดบั้งไฟไปบอกพ้องกันครับว่า ตกคักๆเด้อปีนี้ พะซั่นว่า เป็นจั่งใดล่ะครับ แม่ค้าแม่ขายก็ลำบาก ถืกใจผู้ลางคน ได้อย่างเสียอย่าง ชาวนานี่ก็อยากได้ฝนอยากได้ฟ้า แม่ค้าบัดอยากได้ขายของ มันก็ขายยากแน่เด้อครับ ฝนตก เอาทนเอา คนเฮาก็โอกาสบ่คือกัน แต่ที่แน่ๆ ขอเตือนไว้จักหน่อยนะครับ ยามจุดบั้งไฟไปบอกพญาแถนนั่นนะ บอกเพิ่นแน่ว่าตก ฮู้จักเวียง ฮู้จักยามเนี่ย ก็ยามแม่ค้ามากก็เซาตกเลยว่าซั่น ติดเขียนจดหมายน้อยติดไปใส่บั้งไฟไปนำ คือจั่งไอ้นั่นลูก อิหยังกับลูกจรวด F-16 นั่นแหม ส่งไปให้ฮุนเซนนั่นแหม มอบแด่ฮุนเซนว่าซั่นว่า อันนี้ก็เขียนมอบแด่พญาแถน กะจุดขึ้นไปก็บอกพญาแถนจดหมายน้อยไปนำ คันยามแม่ค้ามาขายของก็เบิ่งแน่ จะให้ตกคักหลาย คันยามแม่ค้าเซาขายยังตกน้ำลงใส่นาพุ้น ตกฮู้จักหม่องนี่ตกแต่อยู่บ้าน พอมาจุดบั้งไฟอยู่ตีนบ้านก็สิตกแต่อยู่บ้านอย่างเดียวจั่งใด จักหน่อยนะครับ ปลาบืนนะครับแถวนี้ เนี่ย จักหน่อยก็ได้ไล่ปลามามื้อหนึ่งคุบกบไปตัว เอาส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง โอ้ ไปหลายมันสิไล่ขยาย คือพี่อ้ายมนต์สินน้าสาว เอา สวัสดีครับ คนซื้อก็หนี คนขายก็บ่อยู่